ไม่ได้มุสาว่าปึ้ง
มาแล้วค่ะ คลิปป้ายยามาสคาร่าแบบปึ้ง วันนี้พิมพ์ได้ลองมาสคาร่ารุ่นใหม่ของ L'Oreal L'Oreal Paris Panorama Mascara ค่ะ แค่เห็น packaging ก็ปึ้งสุดๆแล้ว สวยหรูดูแพงมาก เขาว่ารุ่นนี้จะทำให้ขนตางอนหนา มี volume ตาดูโตขึ้น 1.4 เท่า เราจะไม่เชื่อจนกว่าจะได้ลอง มา เริ่มเลย
สิ่งแรกที่พิมรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะ ก็คือแปรงเขาปัดง่ายมาก feel เหมือนเขาสามารถจับขนตาแต่ละเส้นจากมุมด้านในถึงด้านนอกได้เลยพอมาสังเกตดีๆ
เลยอะ
คือเขาเป็นหัวแปรงใหม่ค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูดิ พอเวลาปัดมาแล้วขนตาดูมี volume แบบพาโนรามาเรียงเส้นสวยมาก ปึ้ง และที่เขาบอกว่าตาดูโตขึ้น 1.4 เท่าก็ไม่ได้จ้อจี้นะ มันดูตาสองข้างไม่เท่ากันไปเลยอะต้องรีบปัดอีกข้างหนึ่งด่วนๆ และสิ่งที่ชอบมากอย่างคืออะไรรู้ปะคือเขาไม่เลอะเปื้อนแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนเลยอะอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้รู้สึกหนักตานะมันเบามากๆพอปัดตาออกมาสองข้างก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ บอกเลยนะ คือยกมาสคาร่านี้ให้เป็น favorite item ไปเลย แล้วน้องมาสคาร่าคนนี้เขาติดทนนาน 24 ชั่วโมงนะคะ เขาจึ้งจริง ๆ อยากให้ไปตาม พอได้ปัดขนตาจึ้งๆ แล้วก็คือ complete look พร้อมไปดินเนอร์พอดีเลยค่ะ วันนี้มาในลุค all black นะคะสลับกับ accessory สีทองเป็นยังไงคะสำหรับลุคนี้ทุกคนชอบไหมส่วนพิมพ์ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ
ไหม
บ๊ายบาย